แล้วเริ่มเอาไม่อยู่แล้วฮะมันเลี้ยวเองอ้าวอ้าวอ้าวไอ เอาละครับผมสวัสดีวันนี้ชเวดากรทุกคนฮะยินดีต้อนรับสู่เกม BeamNG.drive อยู่กับผม FeelingRock191 ฮะวันนี้นะฮะนี่เราจะมาเล่นรถคันที่ล้อใหญ่ๆกันเลยฮะพวกบิ๊กฟุตนะฮะผมนี่รู้สึกจะเหมือนรถรับส่งนักเรียนนะครับส่วนนี้โอ้โหสูงเกินความจริงขึ้นเขาปีนเขาไม่ได้นะสภาพเนี้ยหงายท้องมันนะมันสูงเกินไปฮะ นี่ฮะ เหมือนรถเก๋งอ๋อเบลลี่เหรอเบลลี่หรือโรลส์รอยเนี่ย โอ้โหไม่ใช่เลยฮะพยายามทำเหมือนนะพยายามทำเหมือน เบลลี่โรลส์รอยหรือเปล่าเอาเป็นรูปนางฟ้า angel ไม่คุ้นเลยนะฮะอาจจะทำเหมือน mod นะฮะเป็นรถเก๋งแต่ดู4คูณ4ใส่ล้อเบลเลอร์เบอร์เทอร์นะฮะนี่ก็ออกแนวรถเก่าๆรถโบราณนิดนึงนะฮะผมเครื่อง V10 เลยเหรอโอ้โห V10 โลโก้คล้ายๆเบลลี่เลยแต่ไม่ใช่นะโอเค วันนี้เราจะมาทดสอบรถล้อใหญ่กันด้วยด่านต่างๆนะฮะมาดูกันว่ารถแต่ละคันเนี่ยเจอด่านอุปสรรคที่ผมจะมาทดสอบวันนี้สภาพจะเป็นไงบ้างเดี๋ยวจะเอาไปไหลลงน้ำแล้วก็เอาไปลงลาวานะฮะก็ไปดูที่สูงๆกันนะฮะวันนี้มาดูกันเลยฮะว่ารถใหญ่ๆพวกนี้จะเป็นยังไงฮะเอาด่านง่ายๆก่อน ทดสอบเบาๆก่อนด่านนี้เลยด่านแบบเริ่มต้นเลย เพราะว่า ถ้าอันนี้ไม่เป็นอะไรเลยนะฮะด่านต่อไปก็น่าจะพอได้นะฮะ แต่ส่วนใหญ่แล้วไม่ค่อยเป็นอะไรนะล้อใหญ่ในด่านเนี้ยล้อมันจะแบบจะลง smooth ดีมากฮะ ดูฮะ โอ้โหเป็นไง โอ้โห โอ้โห รถตู้คันนี้ยางแตกไปก่อนหนึ่งโปะฮะ โอ้โห เรียบร้อยลงน้ำไปหนึ่งฮะ มารถรับส่งนักเรียนฮะโอ้โหท่อ1 2 3 4 5 10 10ท่อเลยเหรอ โอ้โหเครื่องยนต์ต้องใหญ่ขนาดไหนวะเนี่ย ไปกันเลยฮะ ซิ่งมากฮะ ไปแล้ว ไปกันเลยฮะนี่เดี๋ยวมาดูการ landing ลงพื้นนะฮะ ฟุบโอ้โหล้อหน้าแตกฮะ โอ้โหหลุดเลยฮะโอ้หลุดแต่ยังมีสูสีสีอยู่ฮะ เบรกอยู่ไหม โอ้ยเบรกอยู่ฮะดูในล้อแข็งโป๊กเลยฮะแต่ลงน้ำฮะโอ้ย โอ้ยเหมือนล้อจะลอยนะ <laughs> ล้อมันใหญ่ฮะตูดยกเลย คันต่อไปฮะคันนี้ที่หมกปีนเขาไม่ได้ฮะสีไอโฟวิวฮะ โรเบลเลอร์เบเทอร์นะ389โอ้โห JKD มีทะเบียนด้วยฮะ ไปฮะ ไปกันเลย 3 2 1พร้อมโดดนะวู้ ว้าว เหมือนจะบินสวยนะฮะ แต่ดูทรงหน้าจะทิ่มฮะเฮ้ยชึ่มโอ้ย งอกันเลยฮะ อันแน่ อันแน่โอ้โห ตีลังกาไปเลยฮะ โอ้โห เรียบร้อย ค้างตึงอย่างนี้เลย นี่คันต่อไปฮะ ทรงรถเก๋งนะฮะแต่ล้อโคตรใหญ่ ไป มาดูนะจะเป็นยังไงฮะ แล้ว 3 2 1เตรียมตัวกระโดด เหมือนจะลงนุ่มนวลนะเนี่ย นุ่มนวล <laughs> นุ่มนวลหน้างอเลยฮะนุ่มนวลโอ้โหหลังคาเปลี่ยน โอ้โหเปลี่ยนทรงแล้วฮะลงน้ำจ่อม เละฮะล้อเหลือล้อเดียวจาก4เหลือ1นี่โอ้โหแล้วโป่ง นี่เขาเรียกรถส่งอะไรนะผมนึกชื่อไม่ออกนะฮะใครรู้บอกใต้คอมเมนต์ผมด้วย อันนี้บรรทุกของไปแคมป์ได้นะฮะแต่ล้ออย่างนี้จะไปแคมป์ที่ไหนฮะยอดดอยภูกระดึงหรืออะไรฮะอันนี้ ดูเดี๋ยวยางแบบหนาเตอะเลยดอกยางแบบ ไปฮะ เฮ้ยคันนี้ผมรู้สึกว่ามันน่าจะทนนะ แต่ลงนี้ไม่น่าทนละ <laughs> เอาหน้าถูเลยโอ้ยเกิน นี่ตีลังกามานี่เลยฮะโอ้โห ลงข้างๆไว้ฮะโอ้โห สุดจะบรรยาย โอ้โหทุกคนคันนี้ฮะ The Giant นะครับผมเป็นรถโอ้โหโคตรบิ๊กฟุตนะฮะ6 ล้อโอ้โหข้างหลังเสริมมาอีก2ฮะเป็น4นะฮะแล้วก็นี่ครับผมอันนี้ชื่ออะไรนะ Speed Truck ครับนี่ The Giant นะครับ2คันนี้ให้ทุกคนได้ดูก่อนอันนี้คล้ายๆเฟอร์รารี่แต่งล้อใหญ่เลยนะฮะเดี๋ยวจะวิ่งไปพร้อมกันดูฮะ3 2 1ไปฮะ ออกตัวอื่นไปนะ ตัวอื่นนะ ทางมานะผมลองขับคันนี้ดูทุกคน โอ้แล้วข้างล่างเป็นหมอกหมดเลยฮะ ทางมานะ โอ้ ไปกันเลย ล้อยังเนิบ โอ้โห เป็นภาพที่แปลกหูแปลกตามากทุกคนครับ โอ้โห มันโค้งนะแต่เหมือนจะเอาอยู่ แต่เริ่มเอาไม่อยู่แล้วฮะมันเลี้ยวเองอ้าวอ้าวอ้าวไอ้เวรสกัดกูเอง โอ้โหมึงวิ่งให้ผมเหยียบเล่น โอ้โห แตกกระจายเนี่ยคันนี้ อ้าว โอ้โหเมื่อกี้กำลังซิ่งเลยฮะ โอ้โหแต่ล้อมันใหญ่จริง เดี๋ยวขอใหม่ได้ไหม ให้คันนี้ไปก่อนเลยฮะมันจะได้ไม่เกะกะเมื่อกี้ผมอยากรู้ความเร็วมันจะไปได้เท่าไหร่นะถ้าแบบว่าไม่มีรถคันนี้มาเกะกะเป็นอุปสรรคนะฮะ ให้มันวิ่งไปให้เต็มที่ฮะส่วนเราไปฮะ โอ้โหล้อแม่งโคตรน่ากลัวเลย ไปฮะ ดูก่อนนะภาพในว่าจะเป็นไงเกียร์3นะตอนนี้200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับความเร็ว ล้อมันคล้ายๆรถอะไรนะรถเกี่ยวข้าวถ้ามองไกลๆแล้วความใหญ่ความกว้างมันคล้ายๆรถเกี่ยวข้าว400ว่ะไอ้400นะความเร็วอะ โอ้400ก็เริ่มเอาไม่อยู่แล้วเนี่ย ไปแล้วทุกคนเราไม่อยู่แล้ว โอ้โห เวลาเร็วมากๆล้อมันจะโยกโคงมันเองฮะเราจะคุมมันไม่อยู่เลยฮะโอ้โห สุดว่ะคันนี้เดี๋ยวต้องเอาไปไหลลงทางน้ำดูนะฮะ ได้ มาครับถึงด่านนี้แล้วเดี๋ยวผมจะขอลองเอาเจ้าคันนี้นะฮะไปลงลาวาก่อนนะฮะ บ่อลาวาด้วยความร้อนแบบว่าสูงมากนะฮะมาดูกันว่า ล้อหรือตัวรถเนี่ยเวลาจุ่มกับลาวาเข้าไปจะบิ๊กฟุตจะเป็นยังไงนะฮะ บ่อลาวาข้างหน้านะไม่ต้องเร็วมากนะฮะเร็วมากเดี๋ยวเลย ชะลอนิดนึงนะ เตรียมตัวหย่อนะ ดูไปพร้อมกันนะเฮ้ยจุ๋ม อ้าวลอยฮะ ลอย ล้อลอยฮะแต่ เครื่องยนต์ก็พังตามสเต็ปมาทุกคนแต่ล้อก็ทนกับยางได้นะฮะนี้ โอ้โห ลงลาวาไปฮะแต่ล้อลอยครับต่อให้เป็นน้ำลาวาหรือน้ำธรรมดาล้อก็ลอยอยู่ดีฮะ แม่เขามีสมรรถนะในการทนลาวาได้ดีจริงเชียว เอาละฮะเดี๋ยวคันนี้จะเป็นประธานพิธีในการเริ่มดำอะไรพิสูจน์ทางน้ำก่อนเลยนะฮะว่าเจอน้ำฝ่ายเชี่ยวจะเป็นยังไงฮะไปแล้วฮะเพิ่งเปลี่ยนสีรถมาด้วยโอ้โห โอ้โห อุ้ยโอ้ยตีลังกา อุ้ยโอ้โหล้อหลุดไปแล้วฮะโอ้โหเหลือฝั่งเนี่ยอ้ออ้ออ้อโอ้โหชิบหายแล้วโอ้โห ตรงเมื่อกี้คือตัดล้อออกมาเลยโอ้โหล้อกระเด็นมาเป็นพวงเลยฮะ โอ้โห ดูฮะโอ้โห จะหลุดรางอยู่แล้ว โอ้โหยังอยู่ในรางอยู่ฮะ โอ้โหจากล้อใหญ่ๆคือไม่มีล้อแล้วตอนนี้ โอ้โห ฝ่ายน้ำเชี่ยวกัดกินล้อมากครับ โอ้ โห จากเมื่อกี้ฮะรถคันใหญ่ฮะเหลือคันแค่นี้เลย <laughs> ไม่มีล้อก็คือหมดสภาพเลยนะฮะ โอ้โหล้อก็เดินไปคนละทิศคนละทางฮะ เอาละครับรอบนี้เดี๋ยวเราจะลงไปทางน้ำพร้อมๆกันเลยฮะวันนี้รถอะไรเนี่ย อารมณ์คล้ายๆรถจิ๊บเลยนะทุกคน เหมือนรถจิ๊บทหารเลยฮะโอ้โห เอาละฮะแต่ละคันนะฮะมาดูกันครับว่าลง ทางน้ำเชี่ยวจะเป็นไงฮะเดี๋ยวผมขับเจ้ารถคันนักเรียนนี่เอง พร้อมแล้วไปกันเลยฮะ ไปแล้ว โอ้โหตีลังกากันก่อนเลยโอ้ รถนักเรียนก็ไม่รอดนะ โอ้โห แต่ละคันคือแบบโอ้โหนี่ไปชนกลางสายน้ำ โอ้โห slow motion ทุกคนได้ดูกันก่อนนะ โอ้โห โอ้โหโอ้โหหัวขูดกันไปฮะ กระเด็นกระดอนไปเลยฮะ โอ้โหน้ำมันเชี่ยวด้วยฮะ ล้อหลุดกันทุกคันนะไม่ต้องห่วงทุกคนไม่มีคันไหนล้อไม่หลุดฮะ โอ้โห รถส่งนักเรียนกระเด็นไกลเลยฮะ โอ้โห ตอนนี้เกมแหลกเลยฮะ โอ้ยโอ้โหไปล่วงกองกับสายหมดโอ้ เอาเรื่อง สภาพแต่ละคัน ยับเยินยุ่ยี่หมดนะ เอาละฮะเดี๋ยวรอบนี้เราจะมาเจอด่านนี้กันบ้างทุกคนนี่โอ้โหเป็นหลุมเป็นบ่อใหญ่ๆนะฮะเหินกันสนุกแน่นอนกับเจ้ารถบิ๊กฟุตกันนี้ฮะพร้อมแล้วไปกันเลยฮะ โอ้ยขับคันนี้เหมือนเดิมฮะ ล้อ โอ้หนาวแล้วคันเล็กไปง่ายสุดนะเพราะมันเบา คันมันเล็ก ว้าว อันนี้กระโดดมันมากฮะนี่ landing สวย โอ้โชกแตก <laughs> โอ้ยหน้าถลายแล้วไม่สวยแล้ว โอ้ ขวางทางผมอีกเวรละ ดูว่าผมยังไปรอดอยู่ฮะ ผมจะขึ้นเนินแล้วนะ เฮ้ยชูบ <laughs> ล้อเบี้ยวโอ้ย โอ้ย แตกหมดนะ โอ้ โหไหลยาว เหินเทียบล้อไม่ได้มีความแข็งแรงเลยอะ ล้อแข็งแรงแค่ไหนก็ไม่รอดฮะกระแทกขนาดนั้นจริง โอ้โห โอ้โหสภาพทาง ไหลยาวเป็นน้ำตกเลยฮะวันนี้ ดูเนี่ยโอ้ย ยับเยินนะทุกคนนะ โอ้นี่ก็เหลือแต่ล้อหลังก็ยังขับเนาะสภาพ น่าสงสารจริง มาครับรอบนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นศึกโอ้โห ไหลใหญ่ไปชนเป้านะฮะรถบิ๊กฟุต3คันนี้ครับโอ้โหเดี๋ยวผมขับคันสีแดงเหมือนเดิมไปฮะเดี๋ยวไล่ลงทีละคันก่อน ไปเลยฮะเริ่มจากคันนี้นะฮะ ตามด้วยรถโรงเรียนนะ ตามกันไปเลย ส่วนผมขับคันนี้เองฮะเครื่อง V10 ไปฮะ ล้อใหญ่ยกเซตฮะ โว้โว้โว้ ไอ้เจ้านี่ โอ้ผมไหลแซงแล้วอะแรงกว่ารถโรงเรียนคันนี้ คันแรกไปแล้วฮะ คันที่สองวุ้ย ไอ้นี่จะเสียบเอาเนี่ย เฮ้ย ไปเองอัดเข้าไปหนึ่งคันแล้วฮะ โอ้โห คันที่สองของผม เฮ้ยชึมโอ้ อุ้ยสภาพ โอ้โหแล้วโรงเรียนไม่ถึงอยู่คันเดียวอะโอ้โห โอ้ยลงน้ำนิ่มๆโอ้โหแล้วน้ำแซ่บ <laughs> ไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องกันเลยอะ โอ้โห อันนี้ยับสุดแล้วสีแดงผมเนี่ย โอ้โห สุดยอดคลิปหน้าให้ผมทำอะไรในเกมนี้คอมเมนต์บอกกันใต้คลิปได้เลยฮะ